สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องกำไรขาดทุนค่ะ โดยวันนี้เราก็จะมารู้จักความหมายของคำว่ากำไรกับคำว่าขาดทุนก่อนนะคะ จะยังไม่ได้มีการคำนวณใดๆนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะเรามาดูเฉลยการบ้านนะคะของคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่คุณครูได้สั่งการบ้านไปค่ะ อ่านี่ก็คือข้อที่สามในหน้าหนึ่งร้อยสี่นะคะ ดูว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่านะคะ ถูกก็ขีดถูกได้เลย ผิดก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ อ่า แล้วก็อีกหนึ่งข้อค่ะ ก็คือข้อสี่ค่ะ ข้อสี่หน้าหนึ่งร้อยสี่นะคะ ถูกก็ขีดถูก ถ้าผิดก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะ อืม อ่า ทีนี้ข้อนี้นะคะ นักเรียนเขาจะมีพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเขาบอกว่าทางร้านเนี่ยลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของราคาที่ติดไว้นะคะ ตัวอย่างที่ครูให้ไปเนี่ยมันจะจบแค่นี้เนาะ ก็คือทางร้านเนี่ยติดราคาไว้สิบ อ่า ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าทางร้านเนี่ยลดราคาให้ หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ เราก็จะถึงทำถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือร้านลดราคาให้ หนึ่งร้อยห้า บาท แต่เขาถามต่อว่าร้านค้าขายแว่นตากี่บาท อ่า ก็คือ อ่า ก็คือว่า หนึ่งพันห้าสิบ บาทเนี่ยเขาลดให้ หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ แล้วเขาอยากทราบว่าขายกี่บาทนะคะ เราก็แค่เอาไปลบกัน อย่างเช่นถ้าครูบอกว่า ครูอ่ะขาย ครูติดป้ายขายปากกาไว้ สิบ บาท อ่ะ ครูติดป้ายขายปากกาไว้ สิบ บาท แต่ครูลดให้เธอ สอง บาทนะ อ่ะ ครูลดให้เธอ สอง บาท แปลว่าสิ่งที่เธอรู้ตอนนี้คือราคาปากกา สิบ บาท แล้วครูก็ลดให้เธอ สอง บาท แล้วครูถามว่าแสดงว่าครูขายปากกาให้เธอกี่บาท แล้วก็แค่เอา สิบ มาลบสอง ก็คือครูขายปากกาให้เธอ แปด บาทนั่นเองนะคะ แบบเหมือนข้อนี้เลยเนาะ อ่า ทีนี้วันนี้เรามาเรียนเรื่องกำไรขาดทุนค่ะ เป็นความหมายของกำไรแล้วก็ขาดทุนนะคะ อ่า ดูภาพ ทุนคืออะไรนะคะ ทุนคือราคาสิ่งของที่เราเนี่ยซื้อมานะคะ บางคนเนี่ยก็เรียกว่าราคาซื้อ หรืออาจหมายถึงจำนวนเงินที่ใช้ในการลงทุนนะคะ นี่คือทุนนะคะ ทีนี้คนเสื้อแดงเนี่ยค่ะ ซื้อต้นไม้มาราคาต้นละ สิบ บาท แต่พอเอามาขายค่ะ ขายต้นละ สิบเอ็ด บาทนะคะ แสดงว่าราคาทุนหรือราคาที่ซื้อมาเนี่ยคือ สิบ บาท แต่ราคาขายนะคะ ราคาที่ขายออกไปเนี่ยคือขาย สิบเอ็ด บาทนั่นเองนะคะ แสดงว่าต้นทุนก็คือ สิบ บาท ขาย สิบเอ็ด บาท ได้กำไรต้นละ หนึ่ง บาทนะคะ อันนี้คือกำไรเนาะ ได้กำไรต้นละหนึ่งบาท อีกกรณีหนึ่งค่ะอ่ะ ซื้อมาสิบต้นราคาหนึ่งร้อยบาท ขายไปสิบต้นก็จะเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบบาท ก็คืออันนี้แหละนะคะ ซื้อมาเนี่ยราคาต้นละสิบบาท แล้วก็ขายไปสิบต้น ซึ่งเขาขายต้นละสิบเอ็ดบาท เขาก็จะได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบบาท เนี่ยเขาบอกว่าเขาขายไปต้นละสิบเอ็ดบาทนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ แสดงว่าเขาเนี่ยได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ หรือกำไรร้อยละสิบนะคะ หมายถึงทุนเนี่ยหนึ่งร้อยบาท ขายได้กำไรสิบบาทนะคะ ถามว่าแล้วราคาขายล่ะ ขายไปเท่าไหร่ก็ขายไปหนึ่งร้อยบวกสิบบาทนั่นเองนะคะ ก็จะได้เงินเป็นหนึ่งร้อยสิบบาท กำไรคืออะไรคะ กำไรเกิดขึ้นเมื่อขายของได้เงินมากกว่าทุน อ่า ก็คืออย่างผู้หญิงคนนี้ก็คือลงทุนไปหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม แต่พอขายได้ทั้งหมดน่ะ ขายได้หนึ่งร้อยสิบบาท แปลว่าได้กำไรสิบบาทนั่นเอง แต่ถ้าเขาเนี่ย ซื้อมาเนี่ยแหละ ซื้อมาต้นละสิบบาท พอปรากฏว่า ขายไปสิบต้นได้เงินมาเก้าสิบบาทเป็นไงลูก ซื้อมาร้อยหนึ่งนะคะ สิบต้นเนี่ย ซื้อมาหนึ่งร้อยบาท ขายไปจนหมดเลย ได้เงินมาเก้าสิบบาท หมายความว่าเขาขาดทุน เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่า ขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือขาดทุนร้อยละสิบนั่นเอง หมายถึงว่าทุนหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ขายขาดทุนสิบบาท แล้วถามว่าแล้วขายไปเท่าไหร่ล่ะ อ๋อ ขายไปหนึ่งร้อยลบสิบบาท ก็คือขายไปเก้าสิบบาทนั่นเองนะคะ ขาดทุนเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อขายของได้เงินน้อยกว่าทุนนั่นเองค่ะ อ่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ เอาแบบตัวเลขง่ายๆเนาะ ก็กำไรขาดทุนก็คือครูอ่ะซื้อปากกามาสิบบาท แล้วครูมาขายต่อ ถ้าครูขายปากกาแท่งเนี้ยได้ราคามากกว่าสิบบาท แปลว่าครูได้กำไร กำไรก็คือ หักออกจากสิบบาทเหลือเท่าไหร่นั่นคือกำไร แต่ถ้าครูซื้อปากกามาสิบบาท แล้วครูขายแปดบาท แสดงว่าขาดทุนไปสองบาทนั่นเองนะคะ ทีนี้เป็นแบบฝึกหัดที่เป็นงานภาระงานในวันนี้นะคะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดค่ะ เขาให้บอกความหมายของสิ่งที่กำหนดให้ต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ กำไร เก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรค่ะ กำไร เก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุน หนึ่งร้อยบาท ขายได้กำไร เก้า บาท แสดงว่าขายไป หนึ่งร้อย บวก เก้า เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้า บาท ก็คือ ก็คือหมายความว่า เราอะซื้อมาร้อยหนึ่งแหละเป็นเงินทุนนะคะ แล้วเราก็ได้กำไร เก้า บาท แปลว่าของชิ้นเนี่ยเราขายในราคาเต็มๆเนี่ยคือขายไป หนึ่งร้อยเก้า บาท ซื้อมา หนึ่งร้อย ขายไป หนึ่งร้อยเก้า บาท ก็คือได้กำไร เก้า บาทนั่นเอง ข้อสอง ขาดทุน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุน หนึ่งร้อย บาท ขายขาดทุน สิบสี่ บาทนะคะ แสดงว่าขายไปเท่าไหร่ล่ะ ก็ขายไป หนึ่งร้อยลบสิบสี่ บาท เท่ากับ แปดสิบหก บาทนะคะ ก็คือว่าซื้อมาร้อยหนึ่งขายไป แปดสิบสี่ นะคะ ก็แปลว่าขาดทุนอยู่ สิบสี่ บาทนั่นเอง เงินหายไป สิบสี่ บาท อ่ะ ต่อมา เป็นข้อสองใหญ่ในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ พิมพ์ซื้อผ้าเช็ดหน้าราคา หนึ่งร้อย บาท นำไปขายได้กำไร ยี่สิบ บาท พิมพ์ขายผ้าเช็ดหน้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ขายผ้าเช็ดหน้าเนี่ยได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอบง่ายๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยมัน หนึ่งร้อย นะคะ ขายได้กำไร ยี่สิบ บาท ง่ายๆเลยก็คือขายได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เพราะว่าทำไมมันถึงง่ายคะครู เพราะว่ามันราคาเริ่มต้นมันคือ หนึ่งร้อย แต่ถ้าตรงเนี้ยไม่ใช่เลข หนึ่งร้อย มันจะยากแหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เลขตรงเนี้ยเป็น หนึ่งร้อย นะคะ ก็ตอบได้เลยนะคะ อีกข้อนึงค่ะ ตัวอย่างหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด ร้านค้าซื้อแก้วน้ำพลาสติกมา หนึ่งร้อย ใบ แต่พบรอยตำหนิจึงขายให้ลูกค้าขาดทุน สามสิบ บาท ร้านค้าขายแก้วน้ำพลาสติกขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ตอบเลย ขายแก้วน้ำพลาสติกขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็นอกจากภาระงานของเราจะมีเป็นแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เราก็ยังมีเป็นใบงานด้วยนะคะ ซึ่งก็อยู่ในภาระงานนั่นเองนะคะ จะมีใบงานอยู่หนึ่งใบค่ะ ในข้อผ่านๆมาอะส่วนมากแล้วเนี่ยในหนังสือนะคะ ยกตัวอย่างในหนังสือเนี่ย ส่วนมากมันก็จะเปรียบเทียบกับเลข หนึ่งร้อย ให้เราใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะตอบได้เลยว่าถ้า หนึ่งร้อย บาทเนี่ย ขายขาดทุน สามสิบ บาท ก็หมายความว่าขายขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ตอบแบบนี้ได้ง่ายๆเลย แต่ในกรณีที่มันไม่ใช่ หนึ่งร้อย บาทล่ะ อ่า ในกรณีที่มันไม่ใช่ หนึ่งร้อย บาทล่ะ แล้วเราจะหาได้ยังไงว่าเราขาดทุนหรือได้กำไรเนี่ย กี่บาทกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อย่างตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ซื้อกุ้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขายไป หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ขายกุ้งได้กำไรร้อยละเท่าใดนะคะ คำว่าขายกุ้งได้กำไรร้อยละเท่าใดเนี่ย ก็มีความหมายว่า ขายกุ้งได้กำไรร้อยละเท่าไรก็ได้ ขายกุ้งได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ คำว่าร้อยละหรือคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันคือความหมายเดียวกันนะความหมายเดียวกันนะคะ คำว่าร้อยละกับคำว่าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ วิธีการนะคะ โจทย์เนี่ยก็ต้องการหาว่าถ้าทุน หนึ่งร้อย บาทนะคะ นักเรียนเนี่ยจะขายกุ้งเนี่ยได้กำไรกี่บาทนั่นเองนะคะ วิธีการนะคะ ก็คือว่าซื้อกุ้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ซื้อกุ้งมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ขายได้กำไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็ให้เอา เอาต้นทุนกับกำไรเนี่ยมาลบกันนะคะ เวลาเราลบเนี่ยเราจะรู้ดีอยู่แล้วว่า วิธีการลบคือตัวมากต้องเป็นตัวตั้ง ตัวน้อยต้องเป็นตัวลบใช่ไหมคะ เราก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับหกสิบบาท แสดงว่าซื้อกุ้งมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้กำไรหกสิบบาทนะคะ แล้วถ้าซื้อกุ้งมาหนึ่งร้อยบาทล่ะ เพราะว่าเราต้องการรู้ว่ามันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ มันคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ใช่ไหม เราก็ต้องเอามาเทียบกับหนึ่งร้อย อ่ะ ถ้าซื้อกุ้งหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย คุณจะได้กำไรหกสิบบาทนะ แล้วถ้าคุณซื้อกุ้งมาร้อยหนึ่งล่ะ คุณจะได้กำไรกี่บาทนะคะ ก็เอา หนึ่งร้อย คูณกับ กำไรนะคะที่ขายได้นะคะ กำไรที่ขายได้นะคะ ข้างบนนี้คือกำไร แล้วก็หารต้นทุนนะคะ ต้นทุนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นเอง เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ อ่ะ ก็จะได้คำตอบเป็น ห้าสิบ บาทนะคะ ก็คือดังนั้นขายกุ้งได้กำไรร้อยละห้าสิบ หรือจะบอกว่าขายกุ้งได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ข้อนี้นะคะเขาก็บอกว่า อ้อมซื้อผงซักฟอกกล่องละ แปดสิบ บาท ขายไป แปดสิบแปด บาท อ้อมขายผงซักฟอกได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ้อมขายผงซักฟอกได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือ อ้อมเนี่ยซื้อผงซักฟอกกล่องละ แปดสิบ บาท อ่ะ เขียนลงไปเลย ขายได้กำไร อยากรู้ว่าได้กำไรกี่บาทก็ให้เอาราคาทุนกับราคาขายเนี่ยมาลบกัน ซึ่งเอาตัวเยอะเป็นตัวตั้งนะคะ อันนี้คืออยู่ในใบงานนะ นักเรียนใบงานข้อที่หนึ่งนะคะ แปดสิบแปดลบแปดเหลือแปด แสดงว่าอ้อมเนี่ยได้กำไรแปดสิบ อ่า ได้กำไรแปดบาทนั่นเองนะคะ แล้วก็มาเทียบกับหนึ่งร้อยเพื่อหาเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือหาร้อยละ ก็บอกว่าอ้อมเนี่ยซื้อผงซักฟอกกล่องละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาจะขายได้กำไรกี่บาทนะคะ เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าให้โยงคือแบบนี้นะคะ มันจะมีวิธีจำหลายแบบ อันนี้คือสมัยก่อนนะ ตอนครูเป็นเด็กครูจะจำแบบนี้ว่า อันเนี้ยถ้าโยงมาแล้วมันมีคู่ให้เอามาคูณกัน ก็คือเอาร้อยกับเก็บ เอาหนึ่งร้อยคูณกับแปด แล้วอันเนี้ยแปดสิบโยงมา มันไม่มีตัวเลข มันไม่มีคู่ ก็แปลว่าไอ้ตัวที่ไม่มีคู่น่ะ ให้เอามาหาร มันก็จะได้ว่า มันก็ อุ้ย ขออภัย หายหมดเลย อ่า ขอเขียนใหม่ก่อนนะ แปดสิบนะคะ อันนี้แปดสิบแปดลบแปดสิบ เท่ากับแปด โอเค ก็คือ ให้โยงเนาะ วิธีเมื่อกี้ก็คือว่าถ้ามันโยงมาแล้วมันมีคู่ให้เอามาคูณกัน แต่ถ้ามันโยงมาแล้วมันไม่มีตัวเลขอะไรเลย ก็ต้องเอามาหาร แสดงว่า หนึ่งร้อย คูณ แปด หาร แปดสิบ นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ หนึ่งร้อย คูณ แปด นะคะ แล้วก็หาร แปดสิบ อ่า ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาหากันนะคะว่าถ้าผงซักฟอกเนี่ยซื้อมา หนึ่งร้อย บาทจะได้กำไรกี่บาทคะ ก็ตัดเลยตึ๊ด ตึ๊ด ศูนย์ตัดศูนย์ แปดตัดแปด ได้ใช้แม่แปดตัดนะคะ ตอบ สิบ บาท ก็จะได้ว่า ดังนั้นอ้อมขายผงซักฟอกได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบอ้อมขายผงซักฟอกได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับ หนึ่งร้อย เนี่ย ถ้าเกิดว่าถ้าซื้อมา หนึ่งร้อย ได้กำไร สิบ บาท ก็หมายความว่าถ้าซื้อมา หนึ่งร้อย ได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามัน มันเปรียบเทียบกับเลข หนึ่งร้อย แต่เมื่อไหร่ที่มันไม่ใช่เลข หนึ่งร้อย เราก็ต้องเอามาเปลี่ยนให้มันเป็น หนึ่งร้อย ก่อนนะ อันนี้ข้อนี้นะคะเป็นการถามหากำไร อ่ะ ตัวอย่างอีกข้อนึงค่ะ มุตาซื้อเสื้อราคาตัวละ สองร้อยสี่สิบ บาท ขายไป หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มุตาขายเสื้อขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ซื้อมาตั้ง สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหมนักเรียน แต่ว่าขายไปแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอง ขาดทุนแน่นอนนะคะ ก็เขียนเลยนะคะ อันนี้ อันนี้อยู่ในใบงานนะ เขียนลงไปได้เลย มุตาซื้อเสื้อมาราคาตัวละ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ขายขาดทุนนะคะ ก็ต้องเอาราคาทุนกับราคากำไรมาลบกันเนาะ ตัวไหนมากก็เป็นตัวตั้ง ตัวไหนน้อยก็เป็นตัวลบนะคะ ก็จะกลายเป็น สองร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ก็ สองร้อยสี่สิบ นะคะ ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะเหลือ หกสิบ บาท แสดงว่าเขาอะขาดทุน หกสิบ บาท โห ขาดทุนเยอะมากนะคะ ขาดทุนไป หกสิบ บาทนะคะ แล้วถ้ามุตาซื้อเสื้อมาตัวละ หนึ่งร้อย บาทล่ะ มุตาเนี่ยจะขายขาดทุนไปกี่บาทนะ วิธีการก็คือ ก็เอาตัว หนึ่งร้อย นี่แหละ หนึ่งร้อย นะคะ คูณกับ ราคาที่ขาดทุนหรือราคาที่ได้กำไรนั่นเองนะคะ แล้วก็หารด้วยราคาทุนค่ะ นะคะ เลขข้างบนนี้นะคะ หกสิบ เนี่ยคือ เป็นราคาขาดทุนหรือราคาได้กำไรก็ได้ ซึ่งในข้อนี้เป็นขาดทุน ส่วนข้างล่างคือราคาทุนก็คือราคาที่ซื้อมานั่นเองนะคะ อ่ะ ครูก็จะเอาศูนย์ตัดศูนย์นะคะ แล้วก็หกกับยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่ก็ใช้แม่หกตัดเนาะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ อ่ะ ใช้แม่หกตัด หลังจากนั้นครูก็เหลือแค่ หนึ่งร้อย หารสี่นะคะ หนึ่งร้อย หารสี่เนี่ยจะได้ ยี่สิบห้า ใครที่หารไม่คล่องก็ตั้งหารได้นะ ดังนั้นมุตาขายเสื้อขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ตอบเลยค่ะ ตอบมุตาขายเสื้อขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า นี่คือวิธีการคิดนั่นเองนะคะ วิธีการคิดนะคะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ในใบงาน ให้ทำใบงานมาด้วย สรุปภาระงานในวันนี้ค่ะ ภาระงานในวันนี้ก็คือหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด ในแบบฝึกหัด แล้วก็ใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ